สวัสดี FC ครัวหลังจากโดนพายุฝน ก็เละเทะ หมดเลย หม้อเมื่อหายหมด แต่เราไม่ถ่ายให้ดูข้างบนแล้วเนาะนะคะพี่เนาะไม่ถ่ายให้ดูข้างบน เดี๋ยวเขาว่าเราจะเรียกคะแนนสงสารนะ เพราะเราเจออะไร ยิ่งกว่าพายุอีกนะ ตอนเนี้ยเยอะแล้วมากมายแล้ว เพราะฉะนั้นถ่ายดู ให้ดูร่องรอยแห่งความเสียหาย นะสิ อันนี้ฝั่งนู้นมีอันนึงก็หายไปไหน ข้างบนอย่าถ่ายให้ดูเลย ก็หายนะ เออนะวันนี้เอา ถึงครัวจะพังคนเราก็ต้องกิน นะคะ FC เนาะถึงครัวจะพังแม้แต่ ขวดน้ำปงน้ำปลาน้ำก็บินกระจัดกระจายเลยนะเมื่อคืนนี้นะพี่นะอันนี้ไปตามเก็บมาหมดแล้วนะ เออนะแม้แต่ตะกุ้งตะกร้า หม้อมือหายหมดเลยนะคะพี่ๆอ่ะ สู้กันต่อไปทาเคชิ ถึงครัวจะพังถึงอะไรจะพังเราก็ต้องยังทำกับข้าวให้ไทยอุดรกินนะพี่ๆเออตอนนี้มาลุ้นกันว่า เตา เดี๋ยว เราก็ได้รู้แล้วหน้าฝนมันเป็นยังไงเนาะอ่ะทำทั้งครัวพังๆเนี่ยแหละพี่ๆนะ นี่จะทำ แกงนะให้ไทยอุดร ไทยอุดรอยากกินแกง นี่เราทอดไข่เจียวค่ะเราทำไม่เยอะเพราะวันนี้พรุ่งนี้เราจะไม่อยู่บ้าน นะคะไม่อยู่บ้านแล้วนะ เราก็ทำพอน้อยพอกินพอ ถ้วยน้อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกยังไงหนูจะขึ้นไลฟ์นะคะ สิ่งที่ไทยอุดรอยากกินวันนี้ก็คือ แกงใส่มะเขือนะแกงไก่ใช้มะเขือ เราก็ ทำถ้วยน้อยๆถ้วยเล็กๆพอเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ได้อยู่บ้าน ใส่กะทิลงไป นะเอาไม่ต้องเข้มข้น ไม่ต้องเผ็ดมากนะทุกรอบจะเผ็ดมาก เอาเท่านี้พอ หนูว่าแล้วปืนยิงแก๊สมันโดนน้ำมันบ่ติด เนี่ยปืนยิงแก๊สมันบ่ติด มันบ่ติดเอาอีกอันนี้ โอเคอันนี้ติดอยู่โอเค ต้องหาที่ไว้ใหม่นะโอ้สะบัดออกมานี่มีแต่น้ำ โอเค อันนี้เราจะแกงหมูใส่มะเขือพวง กระทอดไข่เจียว มาดูกันเด้อขอเคี่ยวกันเด้อก็ผัดอย่างเงี้ยนะคะ ตามสเต็ปที่ทำ ต้องผัดพริกแกงก่อน ไม่ต้องเผ็ดมากนะ ไม่ต้องเผ็ดมากเอาพอดีพอดีเอาถ้วยน้อยๆนะคะ เพราะกินไม่หมดวันนี้หลังจากกินจืดมาหลายวันก็ขอเผ็ดซะหน่อยเนาะเดี๋ยวค่อยดูกันเด้อ นี่ เราก็ เอาที่สิ่งที่ผัดแล้วก็ใส่เกียร์ลงไปนะคะพี่ๆนี่เราผัดให้มันแห้งๆอย่างนี้ก่อนเนาะ ใส่น้ำที่หลังนะคะเคี่ยวกับกะทิ นะเพื่อให้มันเข้าเนื้ออย่างนี้นะ นี่นะใส่เกียร์ นะคะใส่เกลือค่ะเกลือมือล้างแล้วเด้อนะคะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงเพราะพริกแกงอ่ะมันก็ มีปรุงรสมามั่งแล้วเนาะ นี่ เราต้องผัดให้แห้งอย่างนี้เลยนะพี่นะ ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเราต้องการขลุกขลิกเราแค่ ต้องการแค่ถ้วยเดียวนะ แล้วก็เคี่ยวไปอีกนะเคี่ยวไปเดี๋ยวมาดูกันเด้อ นี่ หลังจากที่เรารอแกงรอใส่บักเขือเนาะ แล้วก็ มาหันมาทำ เมนูประจำบ้านนะต้องเบาแก๊สก่อน เมนูประจำบ้านเรานะคะ FC ไข่เจียวนั่นเอง ไข่เจียวนั่นเอง กินคู่กับแกง กินคู่กับแกงไข่เจียวนั่นเอง กระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปนะ พี่เพชรชอบกินไข่เจียวกระเทียมได้สิ แล้วทุบกระเทียมนะ แล้วก็ เปลือกออกนิดหน่อยนี่ใส่กระเทียมลงไป นี่ใครก็ชอบกินไข่เจียวกระเทียม กระเจียว เดี๋ยวค่อยใส่ไข่ไปที่หลังนะ เจียวให้มันไม่ต้องเหลือง มาก ไม่ต้องเหลืองมาก นี่ เราก็ต้ม ระหว่างรอต้มแกงแล้วเราใส่มะเขือ พอดีไข่ก็สุกพอดี นี่ทอดประมาณนี้ ประมาณนี้พอนะ กระเทียมจะไหม้ หัวสิปวดนะ เมนูเช้านี้ของเรามีแค่นี้พอ นะใส่ไข่ลงไป นี่ก็เป็นไข่เจียวกระเทียม เราอยู่กันสองคนนะเมื่อก่อนนี้จะทำกับข้าวเยอะเพราะอยู่กันหลายคน อันนี้จะทำกับข้าวแค่ พอกิน แต่มื้อ นี่ไข่เจียว เสร็จแล้วไข่เจียวกระเทียมของวันนี้กินกับแกงเดี๋ยวเราไปดูแกงกันสิใส่มะเขือกันก่อนเด้อนะคะพี่ๆนี่หลังจากทอดไข่เสร็จเราก็มาดูกับ แกงของเราหม้อเล็กๆนะคะ FC ใส่มะเขือลงไปนะคะ เขือพวง นี่ไม่ใช่เนื้อนะคะแกงไก่ แกงไก่ใส่มะเขือพวง เราต้องช้อนมันออกหน่อยนึงเด้อ โอเคไหม โอเคนะ ช้อนมันออกหน่อยนึง โอเค นี่ก็ไม่มันเท่าไหร่ โอเค ใส่ไป เสร็จแล้วกับข้าวเช้านี้ของเรานะคะ พี่ๆ เนาะ รถจะเสร็จกี่โมงก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะโทรมาเนาะ จะหมดกี่ตังก็ยังไม่รู้ ฝากดูคลิปดูโฆษณานะคะ แต่คร่าวๆ มาแล้วก็คือนะคะ FC ที่เขาบอกคร่าวๆ มาก็คือเมื่อวานนี้เฉพาะค่าอะไหล่ตัวเดียวก็ 7,000 กว่าบาทเนาะนะคะ ค่าแรงค่าอะไรอีกนะ ลองดูกันไปนะคะ พี่ๆ เนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากดูคลิปฝากดูโฆษณาพี่นัทกับพี่เพชรด้วยเด้อนะคะ นี่วันนี้กับข้าวของเราก็เสร็จแล้วจ้ะ ใส่ลงไปผักจบข้าวนะคะ แกงไก่ใส่มะเขือพวงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ กินได้แล้วจ้า ขอบคุณจ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วนะ ตักข้าวมาพี่ๆ นะคะ เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ FC เนาะ โอ้ย บ้านก็พัง รถก็ฮ้าง คนก็ฮ้างนะคะ เฮ้ย สู้กันต่อไปค่ะ อย่าไปบ่นว่าท้อ มันทำให้เราสู้ เราต้องมีแรงสู้กับมันนะคะพี่ๆ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น ให้เรามีแรงสู้ และเราจะสู้ได้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนะจ๊ะ อ่ะ ไปก่อน ไปก่อน อ่ะ ไปก่อน ไปก่อน บ๊ายบาย โอ้ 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 ไปกินข้าวกัน